มาแล้วกับ สามสามศูนย์ Li M Sport ตัวนี้นะครับ ไมล์น้อยมากๆ แตะถนนมาเพียง หมื่น กิโลเท่านั้น รถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ วารันตีและ บี เอส ไอ เหลือยาวๆนะครับสำหรับ ซี สาม ตัวนี้ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแจ็คนะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ Benz Motor Mall นะครับ แน่นอนว่าอยู่กับแจ็ควันนี้แจ็คมีรถอัปเดตเข้าใหม่นะครับ วันนี้จะอยู่กับเจ้า BMW สามสามศูนย์ Li M Sport นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าสภาพกริบมากกริบเหมือนรถใหม่เลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า สามสามศูนย์ Li ตัวนี้ต้องบอกว่าแตะถนนมาเพียง หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับสำหรับเจ้า ซี สาม ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ต้องบอกว่าได้ออปชั่นจัดเต็มมากๆครับสำหรับตัวรถนะครับ ตัว สามสามศูนย์ Li ตัวนี้ฐานล้อเนี่ยได้ฐานล้อยาวนะครับ แล้วก็ได้โฉม LCI แล้วนะครับ ตัวนี้ก็พอฐานล้อยาวเนี่ยมันได้ดียังไงเนาะต้องบอกก่อนว่าพอฐานล้อยาวขึ้นเนี่ยรถมันก็จะนั่งสบายขับสบาย feeling คล้ายๆกับซีรีส์ห้าเลยนะครับ แต่จ่ายในราคาของซีรีส์สามเนาะ ตัวนี้ต้องบอกว่าได้ไฟหน้าแบบใหม่นะครับ ตัวนี้กระจังหน้าแบบใหม่ ออปชั่นจัดเต็มนะครับสำหรับคันนี้มีกล้อง สามหกศูนย์ ให้นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบเลเซอร์เลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สวยมากๆนะครับ ตัว M Sport ตัวนี้มาพร้อมกับสีขาวเรียบหรูตัดกับสีดำแบบนี้นะครับ ในส่วนของล้อแม็กเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กลาย M Sport เหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามกันเลยทีเดียว ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็กสิบแปดนะครับ ตัวนี้ก็ ตัด two-tone กันได้สวย แสดงความ M Sport ด้วยแบตด้านข้างที่เป็น M Performance แบบนี้เลย ส่วนกระจกนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ตรงข้างกระจกพร้อมกับแสดงความเป็นกล้อง สามหกศูนย์ ตัวนี้ให้นะครับ ในส่วนของประตูจับเนี่ยก็จะเป็น keyless นะครับ ทั้งหมดเลยสีบานเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าครับอ่ะเดี๋ยวลืมครับลืม เดี๋ยวเราดูด้านบนก่อน ในสิ่งที่ว้าวมากของ สามสามศูนย์ Li ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเขามีออปชันตัวซันรูฟนะ ต้องบอกว่าเป็นซันรูฟที่เป็นแบบเต็มบานทั้งคันนะครับ ใหญ่จุใจมากๆ เดี๋ยวเราค่อยพาไปดูในรถอีกทีหนึ่งเนาะ ลง detail ใหม่ ส่วนของด้านหลังเนี่ยโฉมด้านหลังเขาได้ไฟท้ายเป็น ท้ายแบบนี้เลย ท้ายแบบสปอร์ตมากๆนะ ต้องบอกว่าสปอร์ตและขับสบายหาได้ที่ สามสามศูนย์ Li ตัวนี้ เพราะว่าฐานล้อเขายาวมากนะครับตัวนี้ ด้านหลังก็มาด้วยการเก็บสัมภาระได้เยอะ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ จะบอกว่าลึกมากๆเนาะสำหรับใครที่สายไดกอล์ฟหรือ activity ต่างๆก็ใช้งานได้นะครับ เปิดปิดไฟฟ้าง่ายมากๆนะครับตัวนี้ ส่วนของด้านหลังก็มีดิฟหลังตัดสีดำแบบนี้เลย ค่อนข้างสวยงามทีเดียวครับ ก็เนี่ยเป็นรายละเอียดคร่าวๆด้านนอกเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันต่อนะครับ ไปแล้วก็ ตัดก่อนมา
สามสองหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับสำหรับ สามสามศูนย์ Li เนาะนี้เข้ามาต้องบอกว่าว้าวมากสำหรับด้านในเนาะโฉม แอล ซี ไอ แล้ว เห็นไหมครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเนาะหน้าจอเป็นหน้าจอยาว แบบอย่างนี้เลยจุใจมากๆเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังดีกว่าเนาะหน้าจอเขาอลังนะต้องบอกว่าอลังสุดๆนะครับไมล์เนี่ยแตะถนนมาเพียงแค่หมื่นกิโลเท่านั้นนะครับในตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าออปชันเขาจัดเต็มเนาะตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันมันค่อนข้างเต็มจริงๆสำหรับหน้าจอเนี่ยก็เป็น touch screen ได้เนาะแล้วก็ใช้เป็น touchpad ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอที่ยาวมากนะครับ ตัวลำโพงเครื่องเสียงครับเขาให้เป็นเครื่องเสียง Harman มานะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปเลยว่าออปชันเนี่ยเขาไม่มีกักเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือจัดเต็มมากๆ Head Up Display มีหมดเลยครับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของซันรูฟด้านบนจะเห็นได้ว่า มีแบบเต็มบานเปิดปิดแบบไฟฟ้าอย่างนี้เลยนะครับ ด้านนี้ก็จะมีพวก wireless charge ต่างๆนะครับก็มีมาให้ครบนะครับ Ambient Light รอบคัน ประมาณนี้ครับในส่วนของเบาะเนี่ยต้องบอกว่าไมล์หมื่นโลเนี่ย ตึงเปรี้ยแบบว่าเหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะทั้งด้านหน้าด้านหลังเนี่ยในส่วนของตำแหน่งการขับขี่ก็รู้สึกว่าสบายนะครับไม่ได้อึดอัดหรือว่าเป็นหลุมลึกจนเกินไปเนาะตรงนี้ต้องบอกว่าแอบว่าขับดีมากๆเนาะดังข้างหน้าก็ดีข้างหลังก็ได้ครับ ยังไงเดี๋ยวลองพาไปนั่งด้านหลังดูว่าข้างหลังเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับว่าเหลือสเปซเยอะไหม ต่อปะต้องเปิด เดี๋ยวพาไปดูต่อกันด้านหลังนะครับว่าด้านหลังเนี่ยมันนั่งสบายยังไงบ้างนะ ต้องบอกว่าเข้ามาเนี่ย feel ของซีสามเนี่ยก็ทุกคนอาจคิดว่าอาจจะไม่สบายเหมือน เหมือนซีรีส์ห้าเนาะแน่นอนว่าตัวนี้ฐานล้อยาวแล้วด้านหลังเนี่ยมันนั่งสบายนะครับรู้สึกว่า feel คล้ายๆกับเหมือนซีรีส์ห้าเนาะแล้วด้านหลังเนี่ย มีแอร์หลังมาไม่ต้องกลัวร้อนที่สำคัญสามารถปรับอุณหภูมิตรงด้านหลังตรงนี้ได้นะครับในส่วนของพอร์ตชาร์จแบตก็จะเป็น Type C ทั้งสองช่องแล้วนะครับดูเบาะด้านหลังได้เลยว่ามันยังตึงเปรี้ยแบบนี้อยู่เลยว่า ใหม่ขนาดไหนใหม่กริปแบบว่าสภาพออกศูนย์ป้ายแดงครับราคาก็ save ไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะตัวนี้ประหยัดไป เป็นเกือบล้านหนึ่งนะครับด้านหลังก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่ารถคันนี้รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง เรามาเปิดซันรูฟโชว์นิดนึงนะครับว่าซันรูฟเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับซันรูฟเนี่ยต้องบอกว่า ใหญ่จุใจนะเต็มบานเปิดครึ่งหน้ารับลมแบบชิลๆแบบว่า เหมือนไปเที่ยวธรรมชาติแล้วก็เปิดเปิดปิดได้เนาะต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเพิ่มความโปร่งโล่งสบายในห้องโดยสารมากๆเลย สำหรับรายละเอียดของเจ้า บี เอ็ม สามสามศูนย์ Li M Sport ตัวนี้นะครับรถปี สอง พันยี่สิบสาม นะครับ แตะถนนมาเพียง หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ตัวนี้แล้วก็รถเนี่ยมี warranty แบบ บี เอส ไอ เนี่ยเหลือยาวๆเลยนะครับ ใช้กันยาวๆได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ Benz Motor Mall เรานะครับ เราก็มีบริการ Touch Detailing นะครับ เป็นบริการขัดเคลือบแก้ว สปาภายในภายนอกเต็มรูปแบบครับ ก่อนส่งมอบลูกค้าเนี่ยรถลูกค้าจะเงาฉ่ำแบบนี้นะครับ แบบเงาวิ่งพร้อมใช้งานในวันที่ใช้รถได้เลยนะครับ วันรับรถก็มารับรถไปแบบสวยๆเลย สภาพแบบป้ายแดงทุกคันแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้สนใจก็ติดต่อเข้ามาทางเพจ แล้วก็ทักมาได้เลย เรามีแอดมินในการตอบแชทลูกค้าอยู่นะครับ หรือใครใจร้อนนะครับ สามารถโทรเข้ามาตาม contact ที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าพบกันไลฟ์หน้านะครับ กับรถเข้าใหม่กับแจ็คได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันไลฟ์หน้านะครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ